เปิดรหัสได้8รหัสเห็นไหมพรีเมียมนะคะแต่นี้ก็ เป็นไงได้ละ 4,000 บาทเห็นไหมแล้วคุณเปิดรหัสฟรีแล้วแล้วคุณยังได้กินเห็ดฟรีแล้วคุณยังมีรายได้ติดปลายนวมของคุณไปอีก 1,000 2,000 อย่างเงี้ยเป็นไง ถ้าคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะไอ้เรื่องคำว่าไม่มีเงินแล้วก็เปิดยาก หรือนู่นนี่นั่นนะคะบางคนบอกว่าทำไมถึง หนูไปทำแล้วหนูไปทำเงินแล้วมันไม่ได้อย่างที่พี่ทำ ก็บอกว่า ในเมื่อเราอะนะคะ เข้ามาในธุรกิจแด๊กซินขายอะไรใช่ไหมคะขายเห็ดหลินจือขายยาสีฟันขายส้มแขก คุณมีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของแด๊กซินน่ะ ต้อยจะพูดคำว่า 100% เลยนะคะคุณต้อง 100% กับสินค้านะคะ 100% กับสินค้าคือคุณใช้สินค้า 100% หรือยังนะคะแล้วคุณรู้หรือยังว่ายาสีฟันต้องใช้แบบไหนมีส่วนผสมอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้ววิธีใช้เป็นอย่างไรกินเห็ดหลินจือต้องทำไมก็ความรู้ไงคะคุณต้องศึกษาคุณต้องมีความรู้ถ้าคุณไม่มีความรู้เวลาคุณที่จะสปอนเซอร์ใคร บอกเลยต้อยกล้าการันตีเลย ยากมันจะเข้ามาหาคำว่ายากแต่สำหรับต้อยคำนี้ต้อยจะไม่พูดเพราะว่ามันไม่มีอะไรยากนะคะ ถามว่า แนะนำผู้มุ่งหวังนะคะ สบายๆค่ะทำแบบธรรมชาติไม่ต้องไปเครียด นะคะมองเขาเหมือนกับว่า เราแบบเหมือนเราเป็นสายบุญน่ะเนาะ เหมือนซองกฐินซองผ้าป่าเรายังไปแจกใช่ไหม คือจะได้หรือไม่ได้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเขาจะทำหรือไม่ทำเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่สำหรับแด๊กซินน่ะนะคะ ต้อยจะใช้ มันเป็นกฎของต้อยเองต้อยตั้งมามันมีอยู่6ข้อค่ะไปที่ไหนต้อยก็จะพูด6ข้อนี้ประจำ6ข้อของต้อยเนี่ย สามารถใช้ในการสปอนเซอร์ได้ไป ตลอด ในการทำธุรกิจแด๊กซินต้อยมีความภูมิใจว่า ลองทดลองที่ว่าต้อยใช้6ข้อมันเนี่ยต้อยจะทำงานได้ไหมต้อยจะสปอนเซอร์ได้ไหมนะคะต้อยเคยการันตีว่า ตัวต้อยเองนั้นต้อยมีความเชื่อมั่นมากเลยว่า ลงพื้นที่ถ้าต้อยลงแล้วไปสปอนเซอร์ไม่มีที่ไม่ได้ เนี่ยให้กำลังใจตัวเองโอ้โห บอกเลยว่าสำคัญมากนะคะ ก้าวขาออกจากบ้านเลยกำลังใจต้องเป็นเต็มร้อยกำลังใจสำหรับตัวเราเองนะคะว่า ได้อะมันไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้น มันเป็นอะไรที่มันเหมือนกับว่า เหมือนมันเป็นธรรมชาติ ถ้ามองว่ามันเป็นธรรมชาติการทำงานมันเป็นธรรมชาติไม่ต้องกดดันไม่ต้องอะไรแบบยิ่งถ้าเกิดเรารู้พื้นฐานของ ของ ผู้มุ่งหวังเรานะคะเรารู้พื้นฐานว่าอ๋อนี่คนนี้เป็นโรคมะเร็งนะคนนี้เป็นโรคลำไส้นะยิ่งถ้าเรารู้ข้อมูลเขาอะ 50% อะ มาละ เพราะว่าเรารู้ข้อมูลเขาแล้วแต่บางคนต้อยไปนี่ต้อยไม่รู้นะคะต้อยไปแบบโอเคนั่งคุยกันธรรมดาไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรอะไรยังไงเหมือนไปจัด meeting อะค่ะเราไม่รู้หรอกคนนี้คนนี้เป็นยังไงเพราะเราลงไปในคือทีมงานนัดนะคะทีมงานก็นัดไว้นะคะนัดไว้เราก็ลงไปเราไม่รู้หรอกว่า1 2 3 4 5นี่มีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะคะแต่เราก็จะพูดในจุดของเราว่าใน6ข้อของเราที่